สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดเรื่องฟุตบอลโลกนะครับ ฟุตบอลโลกรอบนี้ลิขสิทธิ์บ้านเรายังลูกผีลูกคนอยู่นะครับ เพราะว่า เขาเรียก 1,600 ล้านโดยประมาณนะ แต่ว่าเงินบ้านเราไม่ถึงนะครับ ก็เลยกำลังระดมทุนอยู่นะครับ ระดมทุนอยู่กับ เอกชนนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เพราะว่าเขาจะให้เรารีบส่งเรื่องแล้ว เพราะว่าบอลมันจะเตะวันที่ 20 แล้วนะครับ โอ้สุดยอดครับ คือตั้งนานนะครับ ไม่ได้เดินเรื่องมาเดินเรื่องก่อนไม่กี่วันนะครับ เขาไม่น่าจะลดราคาให้นะครับ เดี๋ยวตามข่าวกันต่อไปนะครับ ผมก็พูดเท่าที่รู้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้อมูลของฟุตบอลโลกกันหน่อยว่ามีทีมอะไรบ้างนะครับ บางคนก็ ไม่ได้ตามแล้วอ่ะ เพราะว่า มันปีนี้มันฉุกละหุกเนาะ มันมาจัดเอาปลายปลายปีนะครับ เพราะว่ามันติดโควิดนะฮะเดี๋ยวเปิดข้อมูล Google ฟุตบอลให้ดูนะครับ ตู้ดิงมาครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่มันมีกี่กลุ่ม มันมีถึงกลุ่ม H นะครับ เริ่มกันแต่กลุ่ม A ก่อนเลยนะกันครับ ว่ามีทีมอะไรบ้างนะครับ กลุ่ม A มี qatar นะครับ มีเอกวาดอร์นะครับ มีเซเนกัลนะครับ มีเนเธอร์แลนด์นะครับ หรือว่าฮอลแลนด์นะครับ ทีมดังๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นเนเธอร์แลนด์ก็พวกฟันไดครับ พวกฟันไดนะครับ แล้วก็เดปายอะไรพวกนี้ครับ ตัวฮอลแลนด์ปีนี้เยอะนะครับ แล้วก็เซเนกัลก็ มาเน่ใช่ไหม แต่มาเน่อาจจะต้องเช็ค ว่าหายเจ็บหรือยังนะครับ เอกวาดอร์กับ qatar นี่ไม่รู้เลยนะครับ นี่กลุ่ม A เนาะ แล้วก็กลุ่ม B ครับ กลุ่ม B อังกฤษนะครับ กลุ่ม B อังกฤษ อิหร่านนะครับโอ้อิหร่านนี่ไม่ได้ดูฟอร์มนานเลยครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกา เวลนะครับ มีเวลด้วยนะปีนี้นะครับ โปรเบลติดหรือเปล่า เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาไล่รายชื่อให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้เราไล่กลุ่มก่อนนะครับ อย่างกลุ่ม A เนี่ยก็ฮอลแลนด์เซเนกัลไป ฟันธงไปก่อน กลุ่ม B ก็ต้องอังกฤษนะครับ อีกทีมหนึ่งนี่ผมเชียร์เวลแล้วกันครับ ผมเชียร์เวลนะครับ ต่อไปกลุ่ม C นะครับ อาร์เจนตินา เมสซี่ ซาอุดิอาระเบียนะครับ เม็กซิโก โปแลนด์นะครับ เพื่อนๆว่าไงกลุ่มนี้ อาร์เจนกับใครดีนะครับ อาร์เจนกับใครดี กับโปแลนด์แล้วกันนะครับ <laughs> เลวานใช่ปะ <laughs> แล้วก็กลุ่ม D ครับ กลุ่ม D ฝรั่งเศส ออสเตรเลียนะครับ เดนมาร์ก ตูนิเซียครับ กลุ่มนี้ก็เชียร์ ฝรั่งเศสกับเดนมาร์กแล้วกัน เชียร์ตามหน้าเสือครับ แต่ว่าอันนี้จริงอาจจะมีการพลิกล็อกนะครับ แล้วก็กลุ่ม E นะครับ สเปน คอสตาริกา เยอรมัน ญี่ปุ่นนะครับ เชียร์ญี่ปุ่นครับ เชียร์ โอ้โห แล้วกลุ่มนี้มัน โอ้โห มันยังไงก็สเปนกับเยอรมันเนาะ แต่ผมว่าถ้าเอาทีมหนึ่งอ่ะ ผมเอาเยอรมันกับญี่ปุ่นเองอะ <laughs> สเปนตกรอบ <laughs> เดา แล้วก็กลุ่ม F นะครับ มีเบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก โครเอเชียครับ ก็เบลเยียมกับโครเอเชียไปแล้วกันครับ โอ้ แคนาดานี่ไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็กลุ่ม G ครับ บราซิล เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แคเมรูน โอ้โห เราเชียร์บราซิลกับแคเมรูนดีกว่านะครับ เชียร์แคเมรูนนะฮะ แล้วก็กลุ่ม H ช็อตมานะครับ โปรตุเกสนะครับ ที่ล่าสุดโรนัลโดนี่ก็ไฟกับสโมสรแล้วครับ <laughs> กาน่า อุรุกวัย เกาหลีใต้ เชียร์ โอ้โห อุรุกวัยก็เชียร์ โปรตุเกสก็เชียร์ งั้นเอาเป็นเกาหลีใต้กับโปรตุเกสแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มนะครับว่ามีทีมไหนให้เชียร์กันบ้างนะครับ อันนี้คือรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ส่วนรอบเพย์ออฟก็จะเป็นตารางแบบนี้ นี่ มันยังไม่ถึงไง <laughs> มาดูตารางครับ ตารางจะแข่งกันวันอาทิตย์แล้วทุกคนเนี่ย กาตาร์เปิดสนามเจอเอกวาดอร์ครับ วันอาทิตย์ 5 ทุ่มเนี่ย <laughs> ลิขสิทธิ์จะได้ไหมนะครับ จะได้ดูเถื่อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็นคู่วันจันทร์เลยครับ วันจันทร์มี 2 ทุ่มอ่ะ อังกฤษอิหร่านนะครับ เนี่ย เซเนกัลฮอลแลนด์เนี่ย 5 ทุ่มนะครับ นี่เวลาเขาเรียง อันนี้จันทร์ อันนี้จันทร์ วันละ2คู่เหรอ อ๋อ แล้วมีตีสองครับ นี่มีตีสอง วันละ3คู่สิเนี่ย 1 2 3 อ๋อ โอเค เพราะว่ามันจะตรงอังคารตีสองไง วันละ3คู่นะครับ ดูอย่างเงี้ย โอ้โห อยากดูนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวจะลงข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลโลกให้ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนผมเนาะ อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟนะครับ ก็เข้ามานะครับที่คลิปของผมหรือว่าด้านล่างของคลิปนะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์นะครับ นี่อันนี้คอมเมนต์ปุ๊บเปิดมาก็จะเจอนะครับ นี่เป็น Affiliate นะครับ หรือว่าลิงก์ที่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสั่งในลิงก์ของผม ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ ก็จะมี Shopee นะครับ มี Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดเก็บคูปองได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเด้งมาหน้าเว็บ เพื่อนๆก็กดเก็บคูปองแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยทั้ง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็มีพวกสินเชื่อบ้านนะครับ สามารถขอสินเชื่อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ มีของเกียรตินาคินนะครับ ใครอยากรีไฟแนนซ์ก็เรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดบัตรเครดิตนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครบัตรเครดิตของผมได้เลยนะครับ มีทั้งกรุงศรีนะครับ แล้วก็มี TTB KTC Citibank ก็มีนะครับ แนะนำเลย แล้วก็ สินเชื่อส่วนบุคคลก็มีนะครับ อุปกรณ์กีฬาก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ มีมิซูโน่กับ Adidas นะครับ ของแท้เลยนะครับ สินค้า IT ใครอยากซื้อโทรศัพท์นะครับ แนะนำ Banana TG4 นะครับ JD Central สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะจ้ามีคูปองให้เก็บลดราคาเพียบเลยนะครับ ประกันรถยนต์ก็มีนะครับกดเข้าไปซื้อประกันรถยนต์ได้เลย หรือว่ากดเข้าไปส่งเรื่องสินเชื่อนะครับ ลดแลกเงินได้ด้วยนะครับ แล้วก็หมวดหนังสือ ใครอยากซื้อหนังสือก็เรียนเชิญครับ B2S มี CS มีนะครับช้อปปิ้งนะครับผ่านท็อปหรือว่า Big C ก็มีนะครับโอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ดูบอลโลกหรือเปล่า เย้